สวัสดีครับ เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผม มื้อนี้เขาก็พามาเบิ่งนะครับร้านสะดวกซื้อนะครับร้านสะดวกกินนะครับ ของไร่ดวงดาวนะครับผม ไร่ดวงดาว อยู่ที่ บ้านนาศรีนวลนะครับตำบลโคกกลางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ช่วงนี้ก็เน้นบริโภคเป็นกล้วยนะครับผมกล้วยมะละกอนะครับ จะพาเขาไปชมข้างในนะครับเนาะ กล้วยก็ออกหลายนะครับ ช่วงนี้เขาจะกินกล้วยไปก่อนนะครับเนาะ เอาอีกจังน้อยนะครับ พอกล้วยหมดไปในปีสองปีนะครับ ก็จะเป็นผักหวานนะครับเนาะ ผักหวานที่เราปลูกเป็นแนวนะครับจะขึ้นมาทดแทนนะครับผม ส่วนกล้วยหลังจากเป็นพี่เลี้ยงเลยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เราจะปล่อยให้ ลำไยเป็นพี่เลี้ยงแทนกล้วยนะครับ อ่าช่วงนี้เราก็กินกล้วยไปก่อนนะครับ ปลูก อย่างเดียวนะครับ ปลูกลงเทื่อเดียวนะครับผม เราให้ได้ประโยชน์สองสามอย่างนะครับเนาะ อย่างปลาสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่เพิ่นว่าไว้นะครับเนาะ ปีกล้วยเขาก็มีแต่ปีใหญ่ๆครับ มาย่างในโฮมในสวนกับบ่ฮ้อนแดดแล้วครับ เขาทาแล้วครับ กล้วยเขากำลังตึงนะครับ เขาจะเฮ็ดกล้วยตากนะครับผม กล้วยตากกล้วยปิ้งไว้กินนะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้ากับนกก็มาฮ้องนะครับ เบิ่งต้นลำไยนะครับผม ลำไยของเราก็ นี่พืชเป็นพี่เลี้ยงกับกล้วยนะครับผม เราก็จะได้กินกล้วยครับนะครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับเนาะ นะครับเราได้กินกล้วยนะครับผม กินกล้วยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะได้กิน ลำไยนะครับเนาะ อ่าก่อนกินลำไยเราก็จะเป็นมะเขือนะครับเนาะ มะเขือขึ้นพลอย หลังจาก นั่นต่อไปนะครับก็จะกลายเป็นผักหวานนะครับเนาะ ผักหวานโดยจะมีต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะ ลำไยจะเป็นพี่เลี้ยงผักหวาน แทนไปจากกล้วยนะครับเนาะ แล้วย่างไปข้างในครับ ปลูกกินแล้วครับช่วงเศรษฐกิจบ่ดีนะครับเนาะ มะละกอของเราก็เริ่มสุกแล้วครับก็ได้กินแล้ว ด้านข้างของเราก็จะมีนะครับ ปลูกกล้วยบักพร้าวลำไยนะครับลำไยก็โตสวยงามนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นขนุนนะครับ ต้นขนุนของเราก็สวยงามครับอ่าบ่ค่อยได้นำเสนอบักมี ปานไหนนะครับเนาะ ว่าอยู่ด้านข้าง ต้นบักมีของเราครับโอ้งามงาม ต่อไปวืดอยู่จริงนะครับ ลูกหลานก็มีหมู่มีพวกก็จะพามาเล่นสวนไปละ ก็บ่ได้ไปเกเรนะครับ ให้พามาเล่นสวนพามากินนะครับ กล้วยที่มันตึงเราก็มีนะครับผม อ่าไปเบิ่งข้างในครับผม ตอนนี้ก็ลำไยครับเบิ้งใบแล้วครับโอ้เขียวสวยงามนะครับ แมงบ่เจาะนะครับ ช่วงแรกๆที่เฮา ช่วงแรกๆที่เฮาบ่ได้ปลูกกล้วยปลูกหยังใส่กะแมงมาเจาะใบนะครับนี่บ่มีปัญหาแล้วเขียวมีแนวโน้มว่าจะได้กินนี่แหละครับปีหน้า ปีนี้ก็อาจจะออกดอกแต่ว่าเฮากับ ยังบ่ ยังบ่ให้ติดหมากนะครับ นะครับกล้วยที่ตึงแล้ว กล้วยหวีหนึ่งนี่มีเป็นสิบ เจ็ดสิบแปดลูกนะครับผม ตึงคักตึงเนี่ย เครือหนึ่งเขาจะเอาไว้ประมาณ เก้าหวีถึงสิบเอ็ดหวีนะครับเนาะ หลายครับผม กล้วยของเขาก็เกิดหลาย คือจะกินอิ่มพอเพียงแล้วครับต่อไป มะละกอก็สุกสวยงามครับกินได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เรื่อยๆครับผม ลำไยก็อยู่ ทุกสี่เมตรสี่เมตรนะครับระยะสี่เมตร อ่า มีครับ ขออนุญาตนะครับมันย้อนแสงนะครับเนาะ บักมีของเราก็สุดยอดเลยครับ ครับ บักมีของเราก็มีเป็น ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดต้นได้นะครับ ขนุนของเรากินระยะยาวครับผม ส่วนกล้วยส่วนบักฮุ่งนะครับ กินระยะ สั้นนะครับเนาะ สองสามปี เอาไปเบิ่งต้น ผลไม้ครับ อ่าครับ ไปยังเร็วเลยครับเนาะ เงาะเขาก็ทำการทดสอบปลูกนะครับเงาะ ทดสอบปลูกประมาณ สองต้นครับ เงาะลิ้นจี่นะครับ เงาะแล้วก็ลิ้นจี่แล้วก็ มะพร้าวนะครับ อ่าพาไปชมครับทุเรียนเขาก็ทดสอบนะครับเนาะ มะพร้าวน้ำหอมนะครับปลูกเอียงๆครับติดดินไว้ในอาทิตย์หนึงนี่งูงูหัวกันมากแล้ว มะพร้าวนะครับเขาทำการเพาะไว้นะครับ เพาะไว้สองสามเดือนแล้วครับแล้วค่อยเอามาลงดินมาครับงามบ่ เอามาลงดินมือเดียวสองมืองามนะครับ ถ้าเอามาปลูก ละลาแต่มันก็ มันฟื้นยากนะครับเนาะ นะครับต้นบักมี่ขนุนนะครับเนาะ เมืองกะเพราครับปลูกต้นเดียวนะครับโลนเกิดเป็นป่านะครับ แน่นอนครับมันต้องหอมกว่าตลาดที่แล้วครับ ดอกไม้ครับ มะม่วงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งครับต้นที่มันงามนะครับเนาะ ด้านข้างของเขาก็ยังมีถั่วนะครับพืชผัก พืชผักธัญญาหาร ครับ อุดมสมบูรณ์เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว สมัยแต่ก่อนนะครับ สมัยแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ได้ใช้เงินนะครับฟุ่มเฟือยนะครับ อยู่กับเศรษฐกิจพอเพียง มีหยังก็กินนะครับ นะครับต้นลำไยเนี่ยต้นมะเขียบเนี่ยครับเนาะ กล้วยของเราก็ได้ได้ทำการตัดไปกินเรื่อยๆนะครับ เบิ่งมะพร้าวครับ มะพร้าวหุ้งครับสุกหลาย มะละกอฮอลแลนด์ครับ ไปอยากในในมันก็ติดต่อมาครับ มาเอาเองนะครับผม <laughs> มะพร้าวนะครับปลูกปีเดียวนะครับ ต้นใหญ่ต้นน้อยก็ตามธรรมชาตินะครับเนาะ อ่ามะพร้าวของเราต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่หลายแล้ว คาดว่าจะได้กินอยู่ครับ คาดว่าจะได้กินอยู่มะพร้าว กล้วยหอมทองนะครับ ทุเรียนเราทำการทดสอบปลูกนะครับผม เอาหลักการคือว่าทุเรียนไม่ค่อยมักน้ำขังนะครับ มักน้ำผ่านเราก็เลยหลักการคือว่า ถ้าเราปลูกบักฮุ่งแล้วฤดูฝนมันบ่ตายนะครับผม ฤดูฝนมันบ่หึมบ่ตายเราก็ไปปลูกตรงนั้นแหละครับผม อ่าเราก็ยกโคกขึ้นมาจักหน่อยเพราะว่า ทุเรียนบ่มักหักแช่น้ำนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะพากันมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับว่าจะยั่งหรือจะตายนะครับเนาะ เดี๋ยวไปพาอีกฝั่งหนึ่งครับผม